เอากำบรรยายไปก็ได้เด้อ
ร้องได้ยังร้องได้ยังท่องเนื้อให้ได้เดี๋ยวน้องอ้อส่งเนื้อให้ทุกท่านเลยค่ะ
เออไป อ่ะไป คุณยาย
จะได้ร้องด้วยกัน
อ่ะลูกอยู่ตรงกลางค่ะ
อ่ะมามาแม่มา
เออลูกอยู่ตรงกลางอ่ะแม่สองแม่
กลาง
กระเบื้องนะปากน้อยๆ มาดี มาดี
ปากจอม <laughs> ปากแหวะคนปากแหวะเบาเป็นเป็นคนละ
จ้าจ้า
ค่ะ
อ่า
ซอยปาก
ค่ะก็
ค่ะ
กดเลยไหมคะกดแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
ตอนนี้เรา
อัดก้นแล้วว้าวซื่อๆ
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราสามสาวข้าวเหนียวนึ่งนะคะ แห่งบ้านกกอกนะคะ
จ้า
มาอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนี้ตรงข้ามหน้าบ้านลุงพลเลยนะคะ
จ้า
วันนี้เราสามสาวจะมาเม้าท์มอยกันเรื่อง
จ้า
วันนี้น้องอ้อมีความภูมิใจค่ะ
อุ๊ยขอโทษ ยินดี
ตั้งอกตั้งใจมาก คิดถึงบ้านกกอกมาก คิดถึงทุกคนที่นี่คิดถึงยูทูบเบอร์ทุกท่าน
โอ้จ้า
คิดถึงเอฟ
จ้า
ซี ลุงทุกท่านเลย วันนี้น้องอ้อมีบทเพลงใหม่มารำถวายปู่ค่ะ
จ้า
เป็นบทเพลงที่หนูแต่งขึ้นเอง
แต่งเองแต่งได้ไงหน้าตางี้แต่งได้เหรอ
อ้ายแต่งได้ค่ะ มันเกิดขึ้นเอง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อ
ก็นั่นเลยจะรู้จัก
จ้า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 เอาเว้าเว้า
บอก
เอาเบา
เว้าเว้า
เป็นภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
เลยเบา ค่ะค่ะค่ะ
ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะ
จ้าเว้า
อ่า คือจุดกำเนิดของเพลงนี้มาจากมื้อนั้น วันนั้นบอกผสมกันเด้อ วันนั้น น้องอ้อ กับ ผู้บริหารมาดิพีชของเราที่เราทราบเรารู้กันดีคือ คุณกีรัชนีโลกายุทธ
วันนี้วันศุกร์เนาะ ใช่ไหมคะ
อ่าหรือว่าน้องอ้อจะเรียกอีกอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้านาย
วันนี้มัน
จ้า
นะคะ หรือว่าพี่กีของเรานะคะ เรียกแบบอ่าแบบเป็นกันเองก็พี่กีของเราเรียกพี่กีได้นะคะ ทุกท่าน
จ้า
ค่ะ วันนั้นเจ้านาย ไปกินข้าวกันตอนเย็น เลิกงานกลับจากออฟฟิศ ก็ไปกินข้าวที่บ้านเจ้านาย เจ้านายก็นั่งกินข้าวก็คุยกันไปโซเหลเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นโซเหล
อืมโซเลโซเล
โซเลว่าโซเลโลด
เจ้านายบอกว่า อัน เจ้านายบอกว่าอ้ออ้อ อัน เอื้อยอยากได้เพลงอันไหว้ปู่ปาริจิตเฮานี่นะ
อืมตั้งใจ อืม
อยากได้
ใจอืม
เจ้านายเป็นคนพูด แล้วทีนี้หลังจากเจ้านายพูด เจ้านายก็ลุกไป ทีนี้อ้อก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งก็เลยก็เลยอธิษฐานจิตหาปู่ อันนี้อธิษฐานจิตหาปู่เลยค่ะ แล้วพออธิษฐานจิตหาปู่เสร็จนะคะน้องอ้อก็อธิษฐานจิตหาครูบาอาจารย์ของอ้อเองนะคะ คือพ่อพ่อครูดวงจันทร์น้อย วันนั้นมันสมองมาเลยค่ะ ทุกคนมาเลยค่ะ มาจริงๆ ได้รับแรงได้รับได้
ประธาน
ได้รับ
ประธาน
ได้รับพรจากองค์ปู่จากครูบาอาจารย์ เสร็จปุ๊บน้องอ้อก็เริ่มไล่ปากกาเลยค่ะ ประมาณ สามสิบนาทีค่ะ เพลงนี้เสร็จ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ แล้วทีนี้ก็ให้เจ้านายฟังเจ้านายก็บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้น เราบันทึกเสียงแล้วนำไปถวายปู่ที่บ้านกกอกกันเลย <laughs> นี่คือที่มาและคนทำดนตรีไม่ใช่ใครอื่นนะคะ พี่เดอะตีค่ะ มาดิพีชแปดเก้านะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องอ้อก็อยากฝากช่องหมอลำคู่ขวัญนะคะ ฝากกด sub ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คนละ sub เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ คนละกำลังใจถึงจะน้อยแต่ร้อยรวมกันแล้ว
ค่ะ
เยอะ ทำให้ช่องของเราเติบโตไปด้วยกันโอบอุ้มกันไปนะคะมาหมอลำคู่ขวัญรัตนาดาเหลา
แล้วก็เชิญ
อันนี้มอริพีซ
วรชัยสอนศิลป์โอ้วรชัยมาแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
อ่าวรชัย วรชัย
ค่ะเอามาอย่ามาแม่ให้ให้
โอ้หนุ่มรอเรามาแล้ว
อย่ามา อย่ามานั่งใกล้ๆนั่งใกล้
ให้นางรำนางรำเขาโสเลกัน
พูดถึงหนุ่มรอเราก็มาพอดีนะคะ
บานี่ บานี่เว้าต่อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เว้าต่ออีแม่
พอเสร็จแล้วครับ
อันฮอดอัน บานี่พี่น้องอยากรู้ว่าทำนองทำนองก่อนล่ำอ่าเนื้อหาสาระนะคะ เป็นลำตังหวายผสมเพลงนะคะ
สวัสดีนะคะคุณกัญจนา
ใช่ค่ะ เป็นลำตังหวายเป็นตังหวาย
คือภูไทย ก็ภูไทย
เป็นตั้งหวายตั้งหวาย
ค่ะแม่เป็นตังหวายค่ะ
ม่วนๆเลยครับ
เป็นเป็นเขาเอิ่นว่าอันเสื้อนอเนื้อกษัตริย์เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นผู้ไทยตังหวาย
จ้าจ้า จ้า
อ๋อเหรอ
จ้าจ้าแมนแมน
มีเผ่าพันธุ์ มีพื้นเพ มีอ่าเขาเอิ่นว่าหากแกนอันเดียวกันนะคะ
อ๋อ จ้าแมนนอแนวเดียวกัน
มาจากหม่องเดียวกัน
อ่ะ
นะคะ เป็นคนไทยคือกันนะคะหักกันได้ทั่วไทยทั่วโลกค่ะพี่น้อง
จ้า
เนี่ยมันจะเป็น
เออ มันอันนี้นะผู้ไทยตัวนี้นะ
มันจะขึ้นพู ตังหวายตังหวายแม่
ตั้งหวายตั้งหวายตั้ง
ตั้งตั้งวายครับ
ยวกยวกนะแม่
หวาย
เอายืนมึงดู
ตั้ง
มันบ่มีท่าเนาะช่างเว้า
เยอะ
ลูกนี่ก็ได้ เออ เอาไปพู
อาแม่ยาอาชี
เดี๋ยวเบิ่งสะก่อน
เอา เอาเอาแม่จะลองฟอนกันนะครับ
นอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเพิ่นฮับรู้ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
นี่
เอ๊ะ
สู่คนละสู่คนเฮาเด้อสู่คนละสู่คนเฮาเด้อ
ยวก
ยวกยวก
ยวกยวกยวก
ยวกยวก
ยวก
ยวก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 
ยวก ยวกยวก
คือบ่ขึ้นมาสี่คนเลย
แต่ว่าให้ เจ้าต้องเป็นคนลำ
เอา
ได้ค่ะแม่ค่ะ
ข้างหน้าเขาจะรู้ว่าถ้าลำ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิเฮาเฮาเฮารอ รอนางรำสุดสวยแห่งกกอกกันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้หมอลำสุดสวยก็มาแล้ว หมอลำสุดหล่อก็มาแล้วนะคะ แล้วก็อ่าแม่ย่ายอันอันอันนี้ให้เป็นแม่เฒ่า
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ให้เป็นแม่ย่า
แม่เฒ่าอยู่แล้ว อันนี้ก็แม่เฒ่าอยู่แล้วเออ
อันนี้แม่เฒ่า อันนี้แม่คอยอันนั้นแม่เจ้าเด้อ
อันนี้ เอ้า
จ้าจ้าอันนี้แม่
เอาแบ่ง
ไอ้
ย่าอันนี้แม่ย่า
แล้ววันนี้
ก่อนจะ
แบ่งลูกแม่แล้วได้วันนี้
เออจ้าอันนี้แม่ย่า
ก่อนสีร่ำจริงอ่ะกสิฟังกันซ้อมแล้วก่อนเนาะซ้อม
ค่ะแม่เฮา
เออ
จ้า
สิซ้อมก่อนเพราะว่ามื้อแลง
จ้า
มื้อแลงหาหาโมงแลงเด้อค่ะพี่น้อง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เราจะรำถวายจริงนะคะ
แต่ตอนนี้ลำอันช้อมก่อนเนาะ
ซ้อมซ่อมค่ะซ่อมก่อนค่ะ
ซ้อมซ้อมก่อนเนาะครับ
ซ้อม
<laughs> อีแม่ว่าซ่อมพึก
ฝึกฝึก
<laughs> พึกซ่อมก่อนนะคะ
ฝึกซ้อมฝึกทำ
แม่ใหญ่ไปซิเลยว่ามื้อนี้ไปค้นมันไปซิเลยแม่ใหญ่
ไม่ใช่ใช้
ง่ายๆใส่
เราแม่แม่แม่ใหญ่ผู้ใหญ่
เช้าเย็นละน้ำมันเอาเบอร์เลยในแถวนี้เอาเบอร์เลย
อ่ะเมิดแล้วละเมิดแล้วเมิดแล้ว
เอาไปเลย
เพราะฉันน้ำมันบ่พอคนได้เท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่
ต้องเปิดบ่ครับนางรำประมาณ
นางนางรำมีมีเท่าไหร่
สามสิบหกเมื่อคืนเนี่ยสามสิบ
นางรำมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เอามาให้หมด
ๆมีเท่าไรกวาดมาให้หมดนะคะ
สี่สิบคน สี่สิบคน
เอาไปเออ
ว่าเต้ามาให้เบิดโอเคค่ะ
โอ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
เอฟเจ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมตัวสักครู่
ไป
คิดถึง
นะคะ
เตรียมตัว
เด้ อ
ซ้อมก่อนน้องอ้อ
ครับผมไป
ไป
ไปซ้อมก่อน
วรชัยไปโน่นเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์เขาก็เอาขาตั้งกล้องไว้แล้วก็
อายะ
คุณแม่คุณย่าชิ
ฟ้อนน้ำกันแล้วเนาะแม่
ผู้ชายผู้หญิงเขาเขาให้เจ้าเป็นลูก
อยู่ดีมีแห้งครับ
ค่ะทั้งสวยทั้งหล่อแล้วนะคะวันนี้นะคะ
นั่นนะเจ้าไม่ได้เป็นลูกคอยแล้วนะ
เอาเป็นลูกเคยบ่เป็นลูกเคยก็ได้ครับ
อ่ะ
ไอ้กันว่ามันอยากได้ลูกแล้ว
อยู่ดีสบายบ่แม่อยู่ดีสบายอยู่เนาะ
ว่านั่น บ่สบายก็ได้แล้ว
เอาเป็นยังครับ
เมื่อย
คือเมื่อย
เมื่อยเราไปเที่ยวรอบโลกมา
โอ้ย
ไปเตรียมตัวค่ะ
ไปครับแม่ครับวันนี้ครับ
ค่ะกินฮอดเด้
ครับผมคิดฮอดด้วยกันครับคิดฮอด
นึกถึงแต่อันหมอลำเพิ่นน่ะแล้วลำอยู่วายวายสอนสินใจแหละ ปะ
ยายลองไปไหนมา
ไปห้อง
ไปที่ไปบวชเฮียเดค่ะ
แล้วหรอบอก
และแล้วเฮียเดก็อยู่แต่วัดตอนนี้
ท่านบวชกี่วัน
อ๋อเขาจะสึกวันที่ยี่สิบมั้ง
ตกยี่สิบ
สามสี่วัน เขาบวชขาวเฉยๆ
อ๋อบวชขาวเนาะ
เขาไม่ได้บวชหัวโล้น
อ้าว
เขาไม่ได้แห่หัวนะว่าง่ายๆ
พอลำก็นักข่าวมาแล้วนะครับ
ไหน ว่าให้เขามาโลดเขาอยากได้ นะคะคลิปนี้ค่ะก็ขอจบแค่นี้นะคะ
แต่เดี๋ยวถามก่อนว่าเจ้าของเครื่องมีใหม่ไหม
เขาเป็นไม้สายวันนั้นใช้ไม้สาย วันที่เราไอ้ทำมันวันนั้นน่ะ
นี่ก็ใช้
ใช้ไม้สาย ก็อันนี้แหละที่เราใช้วันนั้นน่ะ ไม้สาย คราวที่แล้วอ่ะ
เมื่อย
นี่ก็ใช้
เขาใช้ไม้สาย ถ้าเอาไม้ลอยก็ต้องเอาของเรา
ได้มาแล้วพี่น็อตแต่แต่มันไม่แถมขาตั้งมาด้วยอ่ะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ